ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้า
แค่นิทานเท่านั้นนะคะ กรุณาปั่นจักรยานในการรับชมด้วยนะคะ หลังจากปลอบพี่ป๋อก็พูดขึ้นว่า ต่อไปนี้เราจะไม่พูดเรื่องนี้กันอีกแล้ว โอเคไหม เพราะไม่ว่าพี่จะถามผมกี่ร้อยกี่พันรอบคำตอบของผมก็เหมือนเดิม คือผมรักพี่ อีกไม่ถึงชั่วโมงผมก็ต้องกลับแล้ว ผมขอกอดพี่นานๆได้ไหม แล้วทั้งสองก็สวมกอดกันนานเท่าไรไม่รู้ รู้ตัวอีกทีก็ตอนโทรศัพท์น้องดังขึ้นเพราะมีคนโทรมา ป๋อรับสายแล้วพูดว่าครับ อีก1 ชั่วโมงมารับผมที่คอนโดได้เลยครับ หลังจากวางสายน้องก็หันมาพูดกับพี่ว่า ผู้จัดการโทรตามแล้ว ผมต้องไปแล้วนะ แล้วอีกอย่างรู้ไหมผมไม่อยากเห็นพี่ร้องไห้เลย เพราะทุกครั้งที่พี่ร้องไห้ ใจผมก็เจ็บปวดไม่ต่างกัน เดือนหน้าผมมีเวลาพัก3 วันเราไปทะเลกันนะ พี่จ้านคอสน้องแล้วบอกว่าถามฉันหรือยังว่าฉันมีเวลาไปกับนายไหม ผมเคลียร์กับผู้จัดการพี่แล้วครับ น้องพูดพร้อมกับยักคิ้วอย่างคนที่เหนือกว่า พี่จ้านเบ้ปากแล้วพูดว่าเจ้าเล่ห์ไม่เปลี่ยนเลยนะ น้องยักไหล่แล้วพูดว่าแน่นอนอยู่แล้วโอกาสแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ เลยนะ3 วันที่อยู่ด้วยกันผมจะเกาะพี่เป็นลูกลิงเลยคอยดูเถอะ
รักกันมากเพียงใด
ย้ำกันอีกครั้งนะคะ เรื่องที่เล่ามาเป็นเพียงจินตนาการของผู้เล่าเท่านั้น อย่าได้ถือจริงจังนะคะ
ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความ